สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
ค่ะเด็กๆ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดอีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเพชรบุรี แต่คุณแม่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับวัด อันนี้เราก็จะเชิญผู้รู้เกี่ยวกับวัดนี้มาอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ คุณแม่รู้จักกับผู้นำชุมชนท่านหนึ่งซึ่งจะมาแนะนำเกี่ยวกับวัดนี้ให้เราฟังก็คือคุณป้าแก้วค่ะเด็กๆสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะป้า
ค่ะ
ะ
แก้ว อยากให้คุณป้าแก้วเล่าความเป็นมาของวัดเนี้ยค่ะว่ามีประวัติและก็มีความเป็นมายังไงให้เด็กๆ แล้วก็ให้ทุกคนได้ทราบอะค่ะคุณป้า
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอ่อไปดูกันในเรื่องของพระประธานแล้วก็วิหารแล้วก็โบสถ์กันนะคะนั้นเราไปดูกันเลยดีค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกกันว่าเจดีย์พระประธานเจดีย์พระประธานเนี่ยเป็นเจดีย์ที่สำคัญที่สุดของในวัดเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถบรรจุ เขาเรียกว่าหลวงพ่อที่เก่าแก่ของเรานะคะอันนี้เป็นเจดีย์ที่เป็นองค์ประกอบที่ใหญ่ที่สุดของวัดนี้
ค่ะ อื
เราก็จะเห็นในเรื่องของ
ม
เจดีย์อันเนี้ยจะอยู่กลางระหว่างโบสถ์กับวิหาร ซึ่งดูแล้วสวยงามมากนะคะ อันนี้
อ๋อ
ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของวัดเกาะเรานะคะ อันนี้ค่ะ
ลายที่บนนี้เป็นตั้งแต่ดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะคุณป้าอืมสวยจังนะคะ
เป็นของดั้งเดิมสำหรับตระกูลช่างปูนเก่าแก่ที่ของจังหวัดเพชรบุรีได้ทำเอาไว้
อ๋อ
และท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนอันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของวิหาร
ค่ะ
วิหารเนี่ยเป็นอดีตโบสถ์เก่าแก่ แล้วก็ชำรุดไปจนในที่สุดน่ะก็เลยมาพัฒนาซ่อมแซมใหม่นะคะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโบสถ์ซึ่งเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาของเรานะคะ
ค่ะ
ตอนปลายในโบสถ์เนี่ยก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่หาดูได้ยาก
อื ม ค่ะ
โบสถ์นี้ก็คือศูนย์รวมทางด้านจิตใจของชาวชุมชนวัดเกาะของเรา และในรูปของเสมา
อืม
เสมาเนี่ยเป็นเสมาคู่นะคะ เห็นไหมคะ หนูเห็นเสมาไหมคะ อันนั้นเป็นเสมาคู่ เขาถือว่าเป็นวัด อารามหลวงนะคะ อันนี้
อ๋อ ถ้าอารมณ์หลวงจะเป็นเสมาคู่
เสมาคู่นะคะ ล้อมรอบพระ
อืม
รอบโบสถ์นะคะ ในโบสถ์เนี่ยก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมาก นั้นเดี๋ยวเรามุฟเข้าไปดูในโบสถ์กันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ น้องๆเห็นไหมคะว่าในโบสถ์ของเราเนี่ยจะมี กลมๆเห็นไหมคะเป็นช่องกลมๆน้องรู้ไหมว่าเป็นอะไรเอ่ยนั่นคือช่องลมค่ะซึ่งจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยโบสถ์ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดเพราะไม่มีหน้าต่าง
มหาอุด
เป็นโบสถ์มหาอุดไม่มีหน้าต่างถ้าเป็นวัดอื่นเขาจะมีหน้าต่างแต่ของเราไม่มีหน้าต่าง
อ๋อเออใช
ทีนี้ความ
่
ความที่อากาศถ่ายเทมันจะไม่มีมันก็เลยเกิดความชื้นขึ้นมาเราก็เลย
ค่ะ
แก้ด้วยการทำเป็นช่องลมอันนั้นนะคะ
อืม
มองไปแล้วมันจะเป็นช่องลมออกไปถึงโบสถ์นะคะมันก็เลยทำให้ร่มเย็นเข้ามาอากาศเข้ามาความร่มเย็นก็จะมีขึ้นมาในนี้นะคะ
ถ่าย
ภาพเขียนจิตรกรรม วัดเกาะแก้วสุทธาราม หรือเรียกกันสั้นๆว่า วัดเกาะ นั้นสวยงามและชัดเจน ตามแบบแผนของอยุธยาเลยนะคะ สีที่ใช้ก็มีสีแดง สีดำ สีขาว และสีเหลืองค่ะ ภาพแต่ละภาพสะท้อนความจัดเจนทางฝีมือช่างอย่างแท้จริง และที่สำคัญคุณป้าแก้วยังเล่าให้พวกเราฟังด้วยว่า ภาพเขียนเหล่านี้เกิดจากความศรัทธารวมกันของคนในยุคนั้น ที่มีทั้งคนไทย ฝรั่งต่างชาติ แขก ญี่ปุ่น และชาวจีน ซึ่งจะเห็นได้จากหน้าตาของช่างเขียนในภาพอีกด้วยนะคะ พวกเราประทับใจความงดงาม อ่อนช้อยของภาพจิตรกรรมฝาผนังกันมากๆเลยค่ะ แถมลวดลายก็สุดแสนวิจิตรบรรจง ทำให้นึกเห็นภาพความร่วมแรง รวมใจของคนในสมัยนั้นเชียวนะคะ
การมาเที่ยวเมืองเพชรของเด็กๆในครั้งนี้ได้ทั้งความรู้ ความสนุก แถมยังได้ชิมของอร่อยมากมายแม่น่าอิจฉาจังเลยนะครับน้องเพลง
วันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณคุณป้าแก้วมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้มากมายเลย ขอบคุณค่ะ
จ้า
แล้วกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการเลยค่ะ นั่นก็คือช่วงกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำช่วงกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำคุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ นั่นก็คือช่วงกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำเราจะมานั่งพูดคุยและก็ทบทวนเรื่องราวในวันนี้ค่ะ วันนี้น้องน้ำมนต์ชอบอะไรบ้างคะ
ชอบตอนที่ปั๊มขนมเข้าตู้ค่ะ แล้วก็ชอบตอนที่ไปทานทานข้าวแช่ค่ะ
อืมอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่น้ำโมล่ะคะ
ก็ชอบตอนทำขนมกวนกะทิอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ชอบตอนข้าวแช่ที่สุดเลยเย็นสบายดีค่ะร้อนๆพอดีเลย
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ชอบตั้งแต่มาเลยค่ะ ชอบความเป็นความเป็นไทยของจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งคุณแม่ไม่เคยได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ คุณแม่ชอบทุกอย่างที่เรามาวันนี้เลยค่ะ
ส่วนเพลงนะคะก็ชอบมากๆเลยค่ะที่ได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วก็ได้มาเดินดูวัดต่างๆ โบราณสถานต่างๆ ก็สวยงามมากๆเลยที่ชอบที่สุดก็คือไปทานข้าวแช่ค่ะ แก้ร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ อร่อยด้วยค่ะ แล้วคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับการที่ให้ลูกได้ออกมาเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ
คุณแม่คิดว่าเป็นกำไรชีวิตของเด็กๆทุกคน ถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวนอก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 โรงเรียน ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างวันเนี้ยก็ได้รู้ว่าขนมทำยังไง ทำจากอะไร ได้มาเห็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้มาทานข้าวแช่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเพชรบุรี แล้วหนูๆก็ได้เห็นเอ่อบรรยากาศของต่างจังหวัดว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเขามีการดำเนินชีวิตยังไง คุณแม่ชอบมากเพราะว่าคุณแม่เป็นคนต่างจังหวัด ก็อยากให้พี่โมน้ำมนต์เห็นบรรยากาศของต่างจังหวัด จะได้รู้ว่ารากเหง้าของของเราเป็นยังไง
วันนี้น้องเพลงต้องขอขอบคุณ คุณแม่น้องน้ำมนต์แล้วก็พี่น้ำโมนะคะ ที่มาเที่ยวกับน้องเพลง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ รับรองค่ะว่าเพจจะต้องมีที่ที่ให้เราเก็บความทรงจำใส่กระเป๋าใบเล็กๆของเราอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
เย้
สำหรับครอบครัวที่สนใจร่วมเก็บเกี่ยวความประทับใจกับรายการกระเป๋าเดินทางของเราส่งภาพถ่ายครอบครัวมาได้ที่ แฮชแท็ก กระเป๋าเดินทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์ เทเลวิชั่น หรือกดไลค์ที่เพจรายการกระเป๋าเดินทางครับ
ดวงตา ดวงตาที่ฉันคอยเฝ้ามองก็รู้ว่าไม่สบาย เวลา เวลาที่เธอเดือดร้อนใจให้ฉันเข้าไปคลาย ความจริง ความจริงที่เธอไม่เข้าใจมีฉันที่คู่เคียงกายตัวฉันได้เข้าไปมีอุณหภูมิองศาใหม่จับประคุมของฉันได้ทำให้เธอจะหายรักให้เธอสุขสบายมาให้ตัวฉันได้เข้าไปมีอุณหภูมิองศาใหม่จับประคุมของฉันได้ทำให้เธอจะหายรักให้เธอสุขสบายมาให้ตัวฉันได้เข้าไปมีอุณหภูมิองศาใหม่จับประคุมของฉันได้ทำให้เธอจะหายรักให้เธอสุขสบายมาให้ตัวฉันได้เข้าไปมีอุณหภูมิองศาใหม่